ต่อไปแบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด หน้า ยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนหาหรมของจำนวนที่กำหนดโดยการหาร ข้อ สี่ ค่ะ สามสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วิธีทำนะคะ หาตัวหารร่วมของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนลงท้ายด้วย ศูนย์ และ ห้า ดังนั้นนะคะ นำ ห้า มาหารนะคะ ห้าคูณหก ได้ สามสิบ ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า เก้าลบห้า เหลือ สี่ เป็น สี่สิบ ห้าคูณแปด ได้ สี่สิบ ต่อไปนะคะ ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า สิบหก ลบสิบห้า เหลือ หนึ่ง เป็น สิบห้า ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า ต่อไปนะคะ นำสามมาหารต่อนะคะ สามคูณสอง ได้ หก สามคูณหก ได้ สิบแปด สามคูณสิบเอ็ด ได้ สามสิบสาม เหลือ สอง หก สิบเอ็ด ซึ่งไม่มีจำนวนใดหารทั้งสามจำนวนนี้ได้นะคะ ดังนั้นหรมของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คือ ห้าคูณสาม นะคะ เราก็จะได้ว่า หรมของ สามสิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คือ ห้าคูณสาม ห้าคูณสาม ได้ สิบห้า คำตอบคือ สิบห้า นะคะ ต่อไปข้อ ห้า ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ และ สามร้อยสามสิบ หาตัวหารร่วมของ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบ สังเกตนะคะ สามจำนวนนี้จะลงท้ายด้วยศูนย์ ดังนั้นนำสิบมาหารก่อนนะคะ สิบคูณสิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบคูณยี่สิบสี่ ได้ สองร้อยสี่สิบ สิบคูณสามสิบสาม ได้ สามร้อยสามสิบ ต่อไปนะคะ หาจำนวนมาหาร สิบแปด ยี่สิบสี่ และ สามสิบสาม นะคะ นำสามมาหารต่อนะคะ สามคูณหกได้สิบแปด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม เหลือหก แปด สิบเอ็ด ซึ่งไม่มีจำนวนนับใดหารหก แปด และสิบเอ็ดได้ลงตัว ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หรม.ของ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ และสามร้อยสามสิบ คือ สิบคูณสาม สิบคูณสามได้สามสิบ คำตอบคือ สามสิบ นะคะ ต่อไปข้อหกค่ะ สี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด และสองร้อยสิบ หาตัวหารร่วมของ สี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด และสองร้อยสิบ ลองนำสองมาหารก่อนนะคะ สองคูณสองได้สี่ สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณแปดได้สิบหก สองสี่แปด สองคูณหนึ่งได้สอง สองศูนย์ศูนย์ สองห้าสิบ ต่อไปนะคะ นำสามมาหารนะคะ สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด สามคูณสองได้หก แปดลบหกเหลือสองเป็นยี่สิบสี่ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ ต่อไปค่ะ สาม สาม เก้า สิบลบเก้าเหลือหนึ่งเป็นสิบห้า สาม ห้า สิบห้า ต่อไปนะคะ นำเจ็ดมาหารนะคะ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เหลือหนึ่ง สี่ ห้า ซึ่งไม่มีจำนวนใดหารสามจำนวนนี้ได้ลงตัวนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หรม.ของ สี่สิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบแปด และสองร้อยสิบ คือ สองคูณสามคูณเจ็ด สองคูณสามได้หก หกคูณเจ็ด ได้สี่สิบสอง ดังนั้นคำตอบคือ สี่สิบสอง นะคะ